ศาลาอรุณนราภิรมย์ ศูนย์รวมร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลอันทรงคุณค่า เพื่อสมทบทุนการบูรณะปฏิสังขรณ์ถนนโบราณในพระอารามวัดอรุณราชวราราม คณะสงฆ์วัดอรุณราชวราราม โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวัชระเมธี เจ้าคณะภาค 9 เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม มีดำริให้ท่านพระครูปลัดสุวัฒนรัตนคุณ ด็อกเตอร์ชุมพรนิติสาโร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม ประธานการจัดสร้างวัตถุมงคลพญายักษ์วัดแจ้ง รุ่นมหาบารมี และรุ่นมหาโภคทรัพย์ ดำเนินการสร้างศาลาอรุณนราภิรมย์ขึ้น เพื่อเป็นจุดศูนย์กลางให้ท่านผู้สนใจร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลที่ระลึกของทางวัด ซึ่งล้วนเป็นวัตถุมงคลที่ทรงคุณค่า เช่นวัตถุมงคลพญายักษ์วัดแจ้ง รุ่นมหาบารมี ปีพุทธศักราช 2565 มาแรงมากในขณะนี้ วัตถุมงคลพญายักษ์วัดแจ้ง รุ่นมหาโภคทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2564 เหลือน้อยเต็มที ซึ่งวัตถุมงคลทั้งสองรุ่นนี้มากด้วยประสบการณ์อันทรงคุณค่าและศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง รายได้เพื่อร่วมบุญสมทบทุนการบูรณะปฏิสังขรณ์ถนนโบราณในพระอาราม หรือเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ชาววัดอรุณ รุ่นกรุงธนบุรี สร้างขึ้นในวาระฉลองกรุงธนบุรี มีอายุครบรอบ 250 ปี เพื่อร่วมบุญกุศลอุทิศถวายแด่ดวงพระวิญญาณของพระองค์ท่าน เพื่อเทิดทูนพระเกียรติยศของพระองค์ท่าน ให้เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินที่โด่งดัง มีประสบการณ์มากมาย และวัตถุมงคลที่ระลึกอันทรงคุณค่าต่างๆ และที่ศาลาอรุณนราภิรมย์ วัดอรุณราชวราราม ยังเป็นจุดศูนย์รวมสำหรับท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย จะได้ร่วมบุญถวายเครื่องไทยทานแด่พระภิกษุสงฆ์เป็นสังฆทาน โดยรายได้จากการที่ทุกท่านมาร่วมทำบุญ จะเป็นการสนับสนุนปัจจัยด้านการศึกษาแด่พระภิกษุและสามเณร และเป็นสวัสดิการให้แก่พระภิกษุสามเณรภายในวัดอรุณราชวราราม ภายในศาลาอรุณนราภิรมย์ วัดอรุณราชวราราม ทางวัดได้จัดเตรียมการต้อนรับแด่ท่านสาธุชนผู้ใจบุญ มีเจ้าหน้าที่ดูแลความสะดวกสบายเป็นอย่างดี สะอาดปลอดภัย โดยท่านจะเตรียมเครื่องสังฆทานมาเอง หรือมาทำบุญรับเครื่องสังฆทานจากทางวัด ซึ่งมีจะเตรียมไว้ให้เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ท่านก็ได้ จึงขอเรียนเชิญท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน หากมีโอกาสมากราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดอรุณราชวราราม ก็อย่าลืมแวะชมวัตถุมงคลที่ระลึกของทางวัดที่ศาลาอรุณนราภิรมย์ ร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลที่ระลึกอันล้ำค่า ถวายสังฆทานเป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นปัจจัยแห่งวาสนาบารมีของท่านสืบไป ทิพยจักร 27 มกราคม ปีพุทธศักราช 2566